ที่ตั้งและความสำคัญทางภูมิศาสตร์ อ่าวฮาลองเบย์ตั้งอยู่ที่จังหวัดกว๋างนิญ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศเวียดนาม ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่ยังเป็นมรดกทางธรรมชาติที่สำคัญ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกถึง2ครั้ง ในปีค.ศ. 1994 และปีค.ศ. 2000 จุดเด่นของอ่าวแห่งนี้คือเกาะหินปูนกว่า 1,600 เกาะ ที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำทะเลสีมรกต ทำให้ภูมิทัศน์สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ อ่าวฮาลองเบย์กับประวัติศาสตร์เวียดนาม 1. ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีในบริเวณอ่าวฮาลองเบย์ ซึ่งบอกให้เรารู้ว่ามีมนุษย์ยุคแรกมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่มานานแล้ว พื้นที่นี้จึงสำคัญมาก เพราะเป็นทั้งแหล่งอาหารและที่หลบภัยตั้งแต่สมัยโบราณ 2. ยุคศักดินา อ่าวฮาลองเบย์มีบทบาทสำคัญด้านการป้องกันประเทศ โดยเฉพาะในศตวรรษที่ 13 ที่เวียดนามต้องเผชิญกับการรุกรานของมองโกล กองเรือเวียดนามสามารถใช้ภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยเกาะแก่งซับซ้อนตรงนี้ วางแผนการรบจนเอาชนะข้าศึกได้ 3. ยุคอาณานิคม ในช่วงศตวรรษที่ 19 ถึง 20 อ่าวฮาลองเบย์กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของกองทัพฝรั่งเศส นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญด้วย โดยเฉพาะถ่านหินจากเหมืองบริเวณใกล้เคียง 4. ยุคปัจจุบัน อ่าวฮาลองเบย์เป็นสัญลักษณ์สำคัญของการท่องเที่ยวเวียดนาม นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์ ธรณีวิทยา และนิเวศวิทยาที่สำคัญด้วย และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติของยูเนสโก
ภูมิประเทศคาร์สต์หรือคาร์สต์โทโพกราฟี เป็นภูมิประเทศที่เกิดจากการสึกกร่อนและการละลายของหินละลายน้ำได้ง่ายโดยเฉพาะหินปูน หินไดโลไมต์ หรือหินยิปซัม ซึ่งทำปฏิกิริยากับน้ำที่มีกรดอ่อนๆ เช่น กรดคาร์บอนิกที่เกิดจากน้ำฝนละลายคาร์บอนไดออกไซด์จึงค่อยๆละลายกลายเป็นรูปแบบภูมิประเทศเฉพาะ คาร์สต์หมายถึงภูมิประเทศที่เกิดจากการกัดเซาะและละลายของหินปูนหรือหินที่ละลายน้ำได้ เช่น หินไดโลไมต์ ยิปซัม เกลือหิน มีลักษณะเด่นคือ พื้นผิวเป็นหลุมบ่อ น้ำไหลใต้ดิน และขาดแม่น้ำที่ไหลบนผิวดินชัดเจน
ธรณีวิทยาและกระบวนการเกิด 1. หินที่เกี่ยวข้องส่วนใหญ่คือหินปูน CaCO3 ที่สะสมตัวในทะเลตื้นจากเปลือกหอย ปะการัง ซากสิ่งมีชีวิต เกิดการทับถมอัดแน่นจนกลายเป็นหินปูน 2. กลไกทางเคมี น้ำฝน H2O ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 จากอากาศและดิน จนกลายเป็นกรดคาร์บอนิกอ่อน H2CO3 ปฏิกิริยาคือ H2O บวก CO2 กลายเป็น H2CO3 กรดนี้ละลายหินปูน CaCO3 บวก H2CO3 กลายเป็น Ca2 บวก H2CO3 หินปูนจึงค่อยๆ ถูกละลายเกิดโพรงน้ำซึมผ่านรอยแตกขยายกลายเป็นถ้ำช่องว่างและรูปแบบคาร์สต์
ลักษณะภูมิประเทศคาร์สต์แบ่งเป็นสองอย่างหลักๆด้วยกัน 1. บนผิวดิน 2. ใต้ดิน บนผิวดินแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อด้วยกัน 1. โดลีน คือหลุมยุบกลมๆ เกิดจากหินปูนใต้ดินถูกละลาย 2. อูวาลา หลุมยุบหลายอันรวมกัน 3. พอนเย เป็นที่ราบกว้างใหญ่ในเขตคาร์สต์มักมีน้ำท่วมขัง 4. ภูเขาหินปูนรูปโด่งหรือเขาตะปู เป็นหินปูนที่ทนทานที่เหลืออยู่หลังการกัดเซาะ ต่อไป หัวข้อที่ 2 ใหญ่ ใต้ดิน แบ่งออกเป็น 4 อย่างด้วยกัน 1. ถ้ำ คือช่องว่างที่เกิดจากการละลายหิน 2. หินงอก แร่คลายทรายตกผลึกจากหยดน้ำบนพื้นถ้ำ 3. หินย้อย เกาะตัวจากเพดานถ้ำ 4. เสาหิน คือหินงอกบวกหินย้อยเชื่อมต่อกัน ตัวอย่างภูมิประเทศของคาร์สต์ที่สำคัญ 1. กุ้ยหลิน ประเทศจีน มีภูเขาหินปูนรูปโด่งสวยงาม 2. พังงา ประเทศไทย มีเขาตะปูอ่าวพังงา 3. เวียดนาม มีฮาลองเบย์ สรุปแผนภาพได้ดังนี้
อ่าวฮาลองมีระบบนิเวศที่หลากหลายทั้งบนบกและในทะเล ประกอบไปด้วยระบบนิเวศป่าฝนเขตร้อน ป่าชายเลน แนวปะการัง และถ้ำ โดยมีสิ่งมีชีวิตเฉพาะถิ่นหลายชนิด เช่น ค่างกาบะ ซึ่งเป็นสัตว์หายากที่พบเฉพาะบนเกาะกัสบา และพืชเฉพาะถิ่นอีกหลายชนิด เช่น ปาล์มหลอม และปงหลอง นอกจากนี้ยังมีสัตว์น้ำหลากหลายชนิด เช่น ปลาหมึก หอย และปู รวมถึงนกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่บนเกาะต่างๆ
ระบบนิเวศป่าฝนเขตร้อน ป่าดิบชื้น ปกคลุมเกาะต่างๆ เป็นที่อยู่อาศัยของพืชเขียวชอุ่ม เช่น เฟิร์น กล้วยไม้ และแมกโนเลีย ระบบนิเวศแนวปะการังพบในบริเวณน้ำตื้นรอบเกาะ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเล ระบบนิเวศป่าชายเลน พื้นที่สำคัญฝั่งริมทะเล ที่เชื่อมต่อระหว่างป่าบนบกและระบบนิเวศทางทะเล ระบบนิเวศถ้ำ ถ้ำหินปูนที่พบมากในบริเวณนี้ มีระบบนิเวศที่แตกต่างออกไป โดยเฉพาะถ้ำใต้น้ำที่ค้นพบสิ่งมีชีวิตใหม่ๆ ระบบนิเวศชายฝั่ง รวมถึงระบบนิเวศน้ำขึ้นน้ำลง และระบบนิเวศพื้นน้ำอ่อนที่พบสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม
วัฒนธรรมและตำนานท้องถิ่นของอ่าวฮาลอง วัฒนธรรมท้องถิ่นของอ่าวฮาลอง ประเทศเวียดนามเป็นมรดกโลกที่มีทั้งความสวยงามและวัฒนธรรม ผู้คนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านลอยน้ำ ทำการประมงสืบสานอาหารทะเล ดนตรีพื้นบ้านและเทศกาลตรุษเวียดนาม อ่าวฮาลองเป็นลักษณะของทั้งความสวยงาม วิถีชีวิต และความเชื่อของชาวเวียดนาม ตำนานของอ่าวฮาลอง ตำนานของอ่าวฮาลองเล่าว่าสมัยก่อนเวียดนามถูกศัตรูคุกคาม สวรรค์จึงส่งมังกรแม่และมังกรลูกลงมาช่วย มังกรพ่นไข่มุกและหยกจนกลายเป็นเกาะหินนับพัน ใช้เป็นกำแพงธรรมชาติป้องกันศัตรู หลังจากนั้นมังกรก็อยู่ที่อ่าวนี้ตลอดไป จึงเรียกว่าฮาลอง หมายถึง มังกรร่อนรง
ชุมชนลอยน้ำและวิถีชีวิตของคนในอ่าว ชุมชนลอยน้ำในอ่าวฮาลองเบย์เป็นหมู่บ้านกลางทะเลที่สร้างบ้านบนแพไม้หรือแพลอยน้ำ เดิมเกิดจากการที่ชาวบ้านต้องประกอบอาชีพประมงและการเลี้ยงสัตว์น้ำใกล้แหล่งทำกิน หมู่บ้านมีทั้งบ้านพัก โรงเรียน โบสถ์ ตลาด และเลี้ยงปลาในกระชัง วิถีชีวิตของคนในชุมชน อาชีพหลัก การประมง จับปลา เลี้ยงหอย มุก เลี้ยงปลาในกระชัง และท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม การคมนาคม ใช้เรือเป็นพาหนะหลักในการสัญจรและขนส่งสินค้า ความเป็นอยู่ ชีวิตเรียบง่าย พึ่งพาทะเลเป็นหลัก มีความสามัคคีในชุมชน การศึกษาและวัฒนธรรม มีโรงเรียนลอยน้ำเล็กๆ ให้เด็กๆ ได้เรียน สืบสานวัฒนธรรมประมงดั้งเดิม ปัจจุบัน หลายครอบครัวย้ายขึ้นฝั่งตามนโยบายรัฐ แต่ยังคงมีบางส่วนอนุรักษ์วิถีชีวิตลอยน้ำไว้เพื่อการท่องเที่ยวและรักษามรดกทางวัฒนธรรม
อ่าวฮาลองได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกในปี พ.ศ. 2537 เนื่องจากความงามทางสุนทรียศาสตร์อันโดดเด่น จากนั้นในปี พ.ศ. 2543 ได้รับการยอมรับเพิ่มในคุณค่าทางธรณีวิทยาและธรณีสัณฐานอนุรักษ์อ่าวฮาลองมีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยมีมาตรฐานต่างๆ รวมถึงการรักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่งดงาม การส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนชาวประมงลอยน้ำ และการดูแลรักษาถ้ำหินปูนโบราณ การอนุรักษ์อ่าวฮาลองในเวียดนามทำได้โดยการย้ายชุมชนชาวประมงที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านลอยน้ำ ห้ามใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง ห้ามขุดถ่านหินและหินในพื้นที่มรดก การควบคุมการท่องเที่ยวและการก่อสร้าง และการจัดตั้งกลุ่มอาสาสมัครเพื่อรวบรวมขยะ